เสร็จแล้วนะครับ เคสนี้คุณหมอสุนิลใช้เวลาแค่ สี่ วันเท่านั้นเองนะครับ สิบ ซี่เซรามิก
ถ้าเรามาดูนะครับเคสนี้นะครับ ฟันแต่ละซี่เนี่ยฮะสีฟันไม่เหมือนกัน แล้วก็มีช่องว่างอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเคสที่คุณหมอสุนิลเจอประจำทุกวันแล้วก็ทำทุกวัน ไม่ใช่ผมทำคนเดียวนะครับ ผมแล้วก็ทีมงานของผมทุกคนทำทุกวันนะฮะ เคสนี้เราจะแก้ไขง่ายๆ ด้วยการทำสะพานฟันนะฮะ ด้วยฟันเซรามิกนะฮะ แล้วก็จะแปลงโฉมคนไข้ให้ดูว่า ลุคทุกอย่างจะเปลี่ยนไป บุคลิกทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คราวนี้คนไข้คนไหนก็ช่างนะครับ ถ้ามีปัญหาลักษณะอย่างนี้ในการใส่ฟันแบบถอดได้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะฮะ ใส่ฟันแบบกระจิกกระจิกแบบถอดได้ พวกนี้มันทำให้มีกลิ่นปากนะฮะ ผมจะบอกได้เลย คุณจะมีกลิ่นเหม็นของคราบอาหาร คราบชากาแฟที่คุณกินทั้งวันนะครับ สิ่งเหล่านี้จะหายไปหลังจากที่คุณเปลี่ยนเป็นครอบฟันเซรามิก
สิ่งที่คุณหมอสุนิลมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญ คนไข้ออกมาสวยงามมาก ช่องว่างก็ไม่ต้องไปใส่ฟันถอดได้ ให้มีกลิ่นปากหรือว่าให้มันกลัวถ้าไม่ให้มันหลุดลงคอนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่สวยมากๆของปีนี้ของคุณหมอสุนิลเลยนะครับ ใครก็ช่างนะครับ สนใจนะครับ ถ้าใส่ฟันถอดได้อยู่ที่เป็นฟันหน้าหนึ่งซี่สองซี่ ง่ายๆนะครับ เข้ามาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เข้ามาลองปรึกษาคุณหมอสุนิลดูไม่เสียค่าใช้จ่าย ผมจะให้ความรู้คุณทั้งหมดที่ผมมีอยู่ในตัวผมโย่